สวัสดีท่านผู้ฟัง เล่าให้ฟังเรื่อง เกาะมรณะ เกาะแห่งความตาย เกาะฮาร์ต นิวยอร์ก คืนนี้ฉันชวนทุกคนหลับตา แล้วลองนึกภาพเกาะเล็กๆ ที่ลอยอยู่กลางอ่าวทางเหนือของนิวยอร์ก เกาะที่ผู้คนเรียกมันว่า เกาะฮาร์ต แต่ในอีกชื่อหนึ่ง คือ เกาะแห่งความตาย เกาะนี้ดูเหมือนเพียงแนวชายฝั่งเงียบๆ แต่ลึกๆ คือสุสานลับที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกา ที่ซึ่งร่างผู้คนนับล้านถูกฝังโดยไร้ป้ายชื่อ ตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมือง คศ 1865 โรคระบาดไข้เหลือง 1870 โรงพยาบาลผู้ป่วยจิต 1885 ค่ายทหารสงครามโลกครั้งที่สอง จนถึงยุคโควิด -19 ทุกศพถูกซ้อนทับกันราวชั้นดินที่บันทึกความตาย ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วจินตนาการตาม คืนนี้คุณยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม มองไปยังเกาะนั้น คุณจะได้ยินเพียงเสียงคลื่น หรือเสียงกระซิบของผู้ตาย อดีตอันนองเลือด สนามประหารกลางน้ำ หลังสงครามกลางเมือง เกาะฮาร์ตเคยใช้เป็นที่ประหารและฝังศพทหารเชลย มีบันทึกว่ามีการยิงเป้าและฝังรวมโดยไม่เคยจารึกชื่อ ค่ำคืนทั้งหมดจะหมอกหนาปกคลุมทุ่งฝังศพ จนดูเหมือนพื้นดินหายใจได้ ศพจากโรคไข้เหลือง ปี 1870 โรคไข้เหลืองระบาดหนักในนิวยอร์ก ศพหลายพันศพถูกส่งทางเรือไปยังเกาะ คนงานเล่าว่าเมื่อวางร่างลง หลุมฝังศพกลับเต็มไปด้วยควันสีเหลืองอ่อนลอยขึ้น ราววิญญาณกำลังหนีออกจากร่าง คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันหนึ่งต้องรับหน้าที่เป็นคนแบกร่างเหล่านี้ขึ้นเรือ ความมืดของจิตใจ สถานบำบัดผู้ป่วยทางจิต 1885 เกาะฮาร์ตกลายเป็นที่กักกันผู้ป่วยทางจิตที่สังคมไม่ต้องการ ผู้ป่วยบางรายถูกขังไว้ในอาคารไม้เก่า กลางคืนพวกเขากรีดร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงนั้นถูกกลบด้วยลมทะเล ทุกข์ทรมานจนหลายคนเสียสติหรือดับสิ้น ค่ายทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อมาเกาะถูกใช้เป็นค่ายทหารและคลังอาวุธ หลายชีวิตสิ้นในอุบัติเหตุระเบิด บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงฝีเท้าทหารกลางดึก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ คุณเชื่อว่าพลังของความกลัวและความสิ้นหวัง สามารถติดค้างในสถานที่ได้จริงหรือไม่ ปัจจุบัน สุสานของไร้ชื่อ แม้เวลาจะล่วงเลย เกาะฮาร์ตยังเป็นที่ฝังร่างผู้ไร้ญาติ ผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด-19 ปี 2020 ภาพถ่ายโดรนเผยให้เห็นโลงไม้เรียงรายถูกฝังอย่างเร่งรีบ ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความโดดเดี่ยวในยุคโรคระบาด คนเรือที่ขนศพเล่าว่า ทุกครั้งที่กลับขึ้นฝั่ง เขารู้สึกเหมือนมีเงาเย็นนั่งเคียงข้างเรือ เงาที่ไม่มีตัวตน ถ้าคุณเดินทางไปเกาะฮาร์ตวันนี้ คุณกล้าลงจากเรือไปเหยียบผืนดินที่ฝังผู้ตายล้านหรือไม่ เรื่องเล่าจากพบเห็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเคยได้ยินเสียงเคาะจากใต้ดิน นักข่าวที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจเล่าว่า รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตลอดทาง ชาวประมงบางคนอ้างว่าเห็นร่างโปร่งใสในหมอก ร้องเรียกให้พากลับบ้าน สรุป เกาะที่ความเงียบพูดได้ เกาะฮาร์ตไม่ใช่แค่แผ่นดิน แต่เป็นบันทึกความตายของเมืองใหญ่ ทุกชั้นดินคือร่องรอยการไปจากโรคระบาด ไปจนถึงวิกฤตสมัยใหม่ หากวันหนึ่งคุณมองออกไปยังอ่าวตะวันออกของนิวยอร์ก แล้วเห็นเกาะเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยหมอก จงจำไว้ว่า ที่นั่นคือสถานที่ที่ความเงียบกำลังเล่าเรื่องแทนผู้คนนับล้าน